7 นาทีในนรก เมื่อหลายปีก่อนตอนที่ผมอายุ 13 ของคืนหนึ่งในฤดูร้อน ผมกำลังเล่นอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่ในบ้าน เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แม่เป็นคนรับสายนั้น และหลังจากนั้นไม่นานนัก แม่ก็ส่งต่อมาที่ผม แม่บอกว่าคนที่อยู่ในสายคือเฟลิกซ์ ญาติของผมเอง พวกเราคุยกันเกี่ยวกับคืนแรกๆในค่ายฤดูร้อนที่เขาเข้าร่วม เขาบอกว่าค่ายนั้นยอดเยี่ยมมาก และตัวเขาก็มีช่วงเวลาที่ดี หลังจากที่คุยกันไปได้หลายนาที เขาก็พูดว่า เขากำลังมองหาเกมใหม่ๆ เอาไว้เล่นกับคนในค่าย
อะไรสักอย่างที่ไม่ใช่เกมจริงหรือท้า เกมหมุนขวดหรืออะไรห่วยๆพรรค์นั้นน่ะนะ ฉันอยากได้เกมที่มันน่ากลัวน่ากลัวหน่อยอะ
นั่นคือสิ่งที่เขาพูด ผมขออนุญาตแม่ใช้คอมพิวเตอร์แล้วแม่ก็ตกลง ผมเลยเริ่มค้นหาเกมให้เฟลิกซ์ ผมคุยกับเฟลิกซ์ไปด้วยในขณะที่กำลังค้นหาเกมอยู่ เกมส่วนใหญ่ที่เจอมีแต่เกมงี่เง่า อย่างเกม แมรี่โชคเลือด ผีถ้วยแก้ววีจาหรืออะไรเทือกนั้น ผมค้นไปจนถึงหน้าที่ 9 หรือ 10 ของ Google จนกระทั่งไปเจอเว็บเว็บหนึ่งที่น่าสงสัยโคตรโคตร ผมจำชื่อเว็บนั้นไม่ได้ก็จริง แต่สิ่งที่ผมจำได้แม่นยำเลยก็คือ เว็บนั้นมีฟอรัมที่ผู้คนกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเกมเกมหนึ่ง เกมนั้นเรียกว่า 7 นาทีในนรก ผมบอกเฟลิกซ์ว่าผมเจอเกมให้เขาแล้ว แล้วผมก็เริ่มอ่านแชทออกมาดังๆ เกมนี้เล่นง่ายมาก คุณจะต้องอยู่ในห้องที่มืดมากๆ และเงียบสงบ ไม่อย่างนั้นพิธีกรรมนั้นจะไม่ได้ผล เข้าไปในห้องนั้น นั่งลงที่พื้น ขาข้างหนึ่งวางอยู่บนขาอีกข้างเป็นเวลา 7 นาที ไม่น้อยหรือมากกว่านั้น ถ้าคุณออกจากห้องไปก่อนครบ 7 นาที อะไรบางอย่างจะติดตามคุณไป ประมาณ 1 ชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าคุณออกไปก่อนนานแค่ไหน ทุกวินาทีที่คุณใช้เวลาอยู่ข้างนอกก่อนที่จะครบ 7 นาที จะถูกนับเป็นชั่วโมงที่อะไรบางอย่างนั้นจะติดตามคุณ ถ้าคุณออกจากห้องไปหลังครบ 7 นาที คุณจะโชคร้ายไป 1 ปี หรือมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าคุณออกไปตอนไหน ทุกวินาทีที่คุณชักช้าจะถูกนับเป็นปีแห่งความโชคร้าย ผมอ่านทุกอย่างนี้ให้เฟลิกซ์ แล้วเขาก็ตื่นเต้นใหญ่ เกมนี้ perfect มาก เขาบอกว่าเวลาพูดคุย 20 นาทีใกล้จะหมดลง และเขาก็ต้องไปแล้ว ผมก็พูดบอกลาเขา แต่ผมยังหาอะไรอ่านในฟอรัมต่อไปเรื่อยๆ เกมนี้ดูค่อนข้างจริงจังเลยทีเดียว คนในฟอรัมต่างก็คุยกันเกี่ยวกับกลยุทธ์ของเกมนี้ มีผู้ชายคนหนึ่งทดสอบทุกอย่างที่มีอยู่ในห้องก่อนที่เขาจะเริ่มเล่น เขาใช้นาฬิกาจับเวลามาคำนวณว่าเขาต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ในการเข้าและออกจากห้องนั้น ผมอ่านเพลินจนแม่ก็มาบอกให้ผมเลิกเล่นคอม ผมปิดคอม แล้วก็ลืมเรื่องของเกมนี้ไปซะสนิท ผมลืมเรื่องนั้นไปจนถึงวันขอบคุณพระเจ้าของปีนั้นเลยล่ะ เฟลิกซ์ญาติของผม และผมออกไปเล่นด้วยกันที่สวนหลังบ้านของคุณยาย คนในบ้านกำลังเตรียมมื้อค่ำของวันขอบคุณพระเจ้าอยู่ และพวกเราก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการในครัว อยู่ๆผมก็นึกถึงเกมนั้น ก็เลยถามเฟลิกซ์ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เขาหัวเราะ แล้วบอกว่ามันไม่ work เขาอายตอนที่เป็นตาของเขาที่จะอยู่ในห้อง ผมหัวเราะกลับ แต่นั่นก็เป็นตอนที่เขาหยุดพูด เหมือนกับว่าเขาจำอะไรบางอย่างได้ ผมถามว่าเป็นอะไรไป แล้วเฟลิกซ์ก็ตอบกลับมาว่ามีคนหนึ่งออกจากห้องก่อนเวลา แล้วก็รู้สึกไม่ดี เขาคนนั้นบอกว่ามันรู้สึกเหมือนกับมีอะไรบางอย่างกำลังตามเขาอยู่ เรื่องนี้ทำให้ทุกคนรู้สึกสยอง สุดท้ายพวกเขาก็อยู่ด้วยกันในเคบินในขณะที่เปิดไฟทุกดวงไว้ด้วย ผมจำกฎเกี่ยวกับการออกจากห้องก่อนเวลาได้ ผมถามเฟลิกซ์ว่าเพื่อนของเขาออกจากห้องเร็วแค่ไหน เขาบอกว่าไม่แน่ใจ เพราะเรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้ว ผมถามอีกว่าแล้วมีใครออกช้ากว่ากำหนดบ้างหรือเปล่า แต่เขาก็จำไม่ได้ และแล้วพวกเราก็ถูกเรียกไปกินข้าว บทสนทนาจบลงตรงนั้น ต่อมาเฟลิกซ์ก็มาหาผมในคืนนั้น เขาบอกว่าเขาจำบางอย่างได้ ตอนกำลังกินข้าว เด็กผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มออกจากห้องช้ากว่าที่กำหนดไว้ เธอมีปัญหากับลูกบิดประตู ซึ่งนั่นทำให้เธอเสียเวลามีค่าไป อย่างไรก็ตาม เฟลิกซ์จำได้ว่าเด็กคนนั้นช้าไปเท่าไหร่ 2 วินาที ตามกฎแล้วนั่นจะทำให้เธอโชคร้ายไป2 ปีเลยทีเดียว ผมเลิกคิ้วขึ้น แล้วเขาก็เล่าต่อ ผมจะเรียกเธอคนนั้นว่าเอลิซา เธอยังคงติดต่อกับเฟลิกซ์อยู่ หลังจากช่วงเวลาที่แคมป์จบลง แล้วกลับบ้านไป ในตอนแรก เธอยังคงไม่รู้สึกอะไร เธอคิดว่าเธอจะได้รับประสบการณ์เฉียดตายมากมาย แต่ไม่เลย ไม่มีอะไรสักอย่าง เธอเริ่มจะรู้สึกตัวหลังจากที่กลับบ้านได้ประมาณ1 อาทิตย์ แม่ของเธอให้เธอไปซื้อของที่ร้านค้า พวกทิชชู่ หรืออะไรสักอย่าง เอลิซาไปถึงร้านค้าแล้ว แต่ก็ไม่ได้อะไรมา เพราะมีคนตกลงมาและได้รับบาดเจ็บสาหัส ข้างหน้าร้านนั่นมีรถพยาบาลอยู่ด้วย ตอนนั้นเธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ความคิดเกี่ยวกับเกมนั้นยังคงอยู่ในเบื้องลึกของจิตใจเธอตลอดเวลา มีอีกหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากนั้น เธอไปซื้อไอศครีม แต่พอถึงคิวเธอ ปรากฏว่าคนขายไอศครีมเกิดอาการหัวใจวาย ในอาทิตย์เดียวกันนั้นเอง เอลิซาและครอบครัวกำลังจะไปดูหนัง แต่ดันมีอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่โคตรจะเลวร้ายอยู่ระหว่างทาง และนั่นทำให้พวกเขาพลาดการดูหนังไป มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่น่าจดจำ มันเป็นวันแรกที่เอลิซาได้กลับไปที่โรงเรียน เธอไปเรียนที่โรงเรียนเอกชน และระหว่างที่กำลังเรียนคาบพละอยู่นั้น เธอก็ข้อเท้าแพลง พอหมดคาบพละ เอลิซาก็ต้องเดินกระโผลกกระเพลกเพื่อไปเรียนคาบถัดไป ครูของเธอได้ขอให้เธอช่วยหยิบดินสอที่ห้องเก็บของ ที่โถงทางเดินให้หน่อย เพราะข้อเท้าของเธอทำให้เธอไม่สะดวกที่จะขยับตัวนัก เธอก็เลยขอให้เพื่อนตัวเองเป็นคนไปเอาแทน เพื่อนของเธอรับคำ แต่ก็ไม่ได้กลับมาที่ห้องเรียนอีกเลย นั่นเป็นเพราะว่าดินสอที่เพิ่งถูกเหลาจนแหลมคมนั้น ถูกเก็บไว้ในถ้วยที่วางอยู่อย่างหมิ่นเหม่ที่ชั้นบนสุดของชั้นวาง เพื่อนของเอลิซาพยายามที่จะหยิบมัน แต่ก็ชนเข้ากับชั้นวาง และแล้วดินสอทั้งหมดก็ตกลงมา ทิ่มแทงส่วนต่างๆบนใบหน้าของเธอ เพื่อนของเธอนั้นไม่ได้เป็นอะไรมากนัก แต่เอลิซาก็โทษตัวเองที่ทำให้เพื่อนต้องบาดเจ็บ แล้วเฟลิกซ์ก็พูดจบ ผมก็แบบ มีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากเลย เกมนั้นเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ มันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้ หรือเปล่านะ หลังจากนั้นพวกเราก็ไม่ได้คุยเรื่องเกมกันอีกเลย เฟลิกซ์เข้าโรงเรียนมัธยมปลาย ส่วนผมก็ได้งานทำตอนซัมเมอร์ เกมนั้นก็กลายเป็นแค่ความทรงจำอันคลุมเครือ หลายปีต่อมา ผมอายุ 17 ผมอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็เบื่อมาก แม่ผมไปเที่ยวที่รัฐอื่น และบรรดาญาติๆก็ไปรวมตัวกันที่บ้านของพ่อ จู่ๆผมก็จำเรื่องเกี่ยวกับเกมเมื่อหลายปีก่อนนั้นได้ เพราะความเบื่อของผม ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเล่นมันสักครั้ง ผมทดสอบอะไรหลายๆอย่างด้วยความระมัดระวัง ก่อนจะเริ่มเล่น ผมตั้งนาฬิกาและเปิดโหมดสั่นในโทรศัพท์ เดินตรงเข้าไปในห้องน้ำและปิดประตู แล้วก็นั่งลงบนพื้น ผมรู้สึกว่าตัวเองงี่เง่ามากที่มาเล่นเกมเด็กๆแบบนี้ตอนอายุ 17 แต่ก็นั่นแหละ ก็ผมเบื่อ 2 นาทีผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันมีแต่ความเงียบ ถ้าไม่นับพวกเครื่องครัวที่มักจะส่งเสียงดังอยู่ตลอดแล้วก็นะ ผมนึกขึ้นได้ว่าผมลืมปิดไฟที่ห้องครัว ซึ่งมันอยู่ใกล้ห้องน้ำมาก แสงจากห้องครัวทำให้เกิดเส้นสลัวที่ด้านล่างของประตูห้องน้ำ ผมกังวลว่าผมจะกำลังทำลายพิธีกรรม แต่สุดท้ายผมก็เล่นตามเกมต่อไป และนั่นก็เป็นจังหวะที่ผมสังเกตว่ามันมีอะไรแปลกๆ มันดูเหมือนจะเป็นขาคู่หนึ่งที่กำลังบังแสงที่ด้านล่างของประตูห้องน้ำ แต่มันก็มืดเกินกว่าที่ผมจะแยกมันออกจากเงาอื่นๆ ผมพยายามที่จะไม่คิดอะไรมาก ผมยังพอมีเวลาเหลืออยู่ ขาหรืออะไรก็ตามที่ผมคิดว่าเป็นขาได้ขยับเข้าออกจากจุดโฟกัส ของสายตาผมอยู่ตลอดเวลา ผมบอกตัวเองซ้ำๆว่ามันไม่มีอะไร มันเป็นแค่เงาเท่านั้นแหละ มันดูไม่คงเส้นคงวา จึงยากที่จะบอก แต่จู่ๆโทรศัพท์ของผมก็ส่งเสียงดังหึ่มๆออกมา 6 นาทีกับอีก 54 วินาที ผมมีเวลา 6 วินาทีในการออกจากห้องน้ำ ผมลืมที่จะปิดไฟโทรศัพท์ซะสนิท ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเหมือนของพวกคุณหรือเปล่า แต่โทรศัพท์เก่าๆของผมเนี่ย หน้าจอมันจะเปิดขึ้นมาเมื่อถึงเวลาที่ตั้งไว้หมดลง ผมเห็นอะไรบางอย่างยืนขวางอยู่หน้าประตูห้องน้ำ มันเป็นขาผอมๆ สีเทา ที่มีแต่รอยตกสะเก็ด เป็นเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น เพราะผมผลักประตูให้เปิดออกแล้วก็วิ่งไปที่ห้องโถง ผมหอบหายใจ และเปิดไฟที่ห้องโถงและห้องน้ำ ผมเดินเข้าไปในห้องน้ำ แต่ก็ไม่ได้เจออะไร นั่นมันเหี้ยอะไรวะนะ คือสิ่งเดียวที่ผมสามารถคิดได้ในตอนนั้น เกมนั่นมันเป็นเรื่องจริงเหรอวะ ผมคิดว่ามันแค่สวดภาวนาบนความกลัวของคนเล่นเกมเท่านั้น แต่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอ ผมไม่สามารถหาคำตอบได้ ผมเปิดไฟทุกดวง และพยายามที่จะไม่นึกถึงเรื่องเกมนั้นอีก